วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะคะ คือเรื่องของเพื่อนบ้านเรา ลาวกับกัมพูชาสองประเทศนี้เนี่ยดูเหมือนมีจุดเริ่มต้นคล้ายๆ กันเลยนะคะ ทั้งเคยเป็นอาณานิคมฝรั่งเศสเหมือนกัน ผ่านเรื่องราวซับซ้อนมาคล้ายๆกัน แต่เอ๊ะ ทำไมพอมาดูเรื่องเศรษฐกิจตอนนี้เหมือนกับว่าเส้นทางมันต่างกันพอสมควรเลย วันนี้เราก็เลย ลองไปหาข้อมูลมาสำรวจกันค่ะ ว่าปัจจัยอะไรบ้างที่อาจจะพออธิบายความแตกต่างตรงนี้ได้
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ ถ้าให้เริ่มจากจุดต่างแรก ๆ ที่เห็นได้ชัดเจนเลย แล้วก็ส่งผลเยอะมากๆนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ คือกัมพูชานี่เขามีข้อได้เปรียบสำคัญเลยคือมีทางออกทะเล มีท่าเรือน้ำลึกอย่างสีหนุวิล อันนี้ช่วยเรื่องการค้าการขนส่งกับโลกภายนอกเยอะมากครับ ทำให้สะดวกต้นทุนก็ต่ำกว่า
อ๋อค่ะ ซึ่งอันนี้ตรงข้ามกับลาวเลยนะคะ ที่เป็นประเทศเดียวในอาเซียนเลยที่ไม่มีทางออกทะเลเป็น landlocked country แบบนี้เวลาจะส่งออกนำเข้าสินค้ารายหลักๆ ก็ต้องอาศัยผ่านไทย หรือไม่ก็เวียดนาม อย่างที่ได้ยินว่าไปใช้ท่าเรือหุงอ่างของเวียดนาม
ใช่ครับใช่
แบบนี้ต้นทุนโลจิสติกมันก็บวกเพิ่มไปเยอะเลยสิคะ กลายเป็นข้อจำกัดใหญ่เลยในการแข่งขัน
ถูกต้องครับ อันเนี้ยเป็นข้อจำกัดใหญ่เลย แล้วนอกจากเรื่องทะเลนะ ภูมิประเทศข้างในเองก็ต่างกันอีก คือลาวเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศเกิน 80%เลยมั้งครับ เป็นภูเขาสูง เป็นที่ราบสูง การจะสร้างถนนหนทาง หรือจะพัฒนาพื้นที่เกษตรแบบแปลงใหญ่ๆเนี่ย มันทำได้ยากกว่า ใช้ต้นทุนสูงกว่าเยอะ
อ๋อค่ะ ในขณะที่กัมพูชานี่เขามีที่ราบลุ่มทะเลสาบ ที่ราบกว้างใหญ่ อุดมสมบูรณ์มันก็เลยเอื้อกว่า ทั้งเรื่องเกษตร เรื่องสร้างเมืองสร้างถนนหนทาง โครงสร้างพื้นฐานอะไรพวกเนี้ยทำได้ง่ายกว่าต้นทุนต่ำกว่าด้วย อันนี้ก็เป็นความได้เปรียบทางกายภาพอีกอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับ พอมาดูเรื่องโครงสร้างเศรษฐกิจ อันนี้ยิ่งเห็นความต่างชัดขึ้นไปอีกนะครับ คือเศรษฐกิจลาวเนี่ยพึ่งพาอยู่ไม่กี่อย่าง หลักๆ เลยคือการส่งออกไฟฟ้าพลังน้ำจากเขื่อนบนแม่น้ำโขง จนเขาได้ฉายาว่าแบตเตอรี่แห่งอาเซียนนะครับ ซึ่งมันก็สร้างรายได้ดีนะ แต่มันก็เสี่ยงมากๆกับเรื่องธรรมชาติ อย่างถ้าเจอภัยแล้งน้ำน้อย รายได้ส่วนนี้ก็หายไปเยอะเลย
อืม แบตเตอรี่แห่งอาเซียนฟังดูดีนะคะ แต่ก็เหมือนดาบสองคมเลย คือใช้จุดแข็งเรื่องธรรมชาติก็จริง แต่ก็เหมือนเอาอนาคตไปผูกไว้กับความไม่แน่นอนของธรรมชาติ กับตลาดพลังงานอย่างเดียวเลยนะคะ
ครับ แล้วนอกจากไฟฟ้าก็ยังพึ่งทรัพยากรอื่น ๆ อย่างไม้ อย่างแร่ธาตุ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการส่งออกวัตถุดิบราคาถูก ไม่ได้แปรรูปเพิ่มมูลค่าเท่าไหร่
ซึ่งต่างจากกัมพูชาที่ดูเหมือนเศรษฐกิจเขาจะกระจายตัวมากกว่า มีหลายขาเลย ทั้งท่องเที่ยวที่ดังๆ อย่างนครวัด ชายหาดต่างๆ แล้วก็มีอุตสาหกรรมสิ่งทอ การเกษตร อสังหาริมทรัพย์ก็บูมมาก ความหลากหลายตรงนี้ก็น่าจะช่วยให้เศรษฐกิจเขามีความยืดหยุ่นมากกว่า เวลาภาคส่วนไหนมีปัญหา ส่วนอื่นก็ยังพอช่วยพยุงได้นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ น่ากังวลไม่น้อยสำหรับเรา คือเรื่องหนี้สาธารณะครับ ตอนนี้ตัวเลขมันสูงกว่า 120%ของ GDP ไปแล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เลยเนี่ยมาจากการกู้ยืมจากจีนเพื่อมาลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ โดยเฉพาะโครงการรถไฟความเร็วสูงลาวจีน มูลค่าโครงการเดียวเนี่ยก็ปาเข้าไปเกือบ1ใน 3 ของ GDP ทั้งประเทศแล้วครับ
โอ้120%ของ GDP เลยเหรอคะ สูงมากจริง ๆ นะคะ แล้วในทางปฏิบัติเนี่ย มันส่งผลกระทบกับประเทศยังไงบ้างคะ นอกจากตัวเลขที่ดูน่ากังวลแล้ว แล้วการลงทุนใหญ่ขนาดนี้อย่างรถไฟความเร็วสูงเนี่ย มันเริ่มเห็นผลตอบแทนที่คุ้มค่ากลับมาบ้างหรือยังคะ
ผลกระทบที่ชัดเจนคือความเสี่ยงด้านการคลังมันสูงมากครับทำให้พื้นที่ในการจะใช้นโยบายการเงินการคลังอื่น ๆ เพื่อไปกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือพัฒนาสังคมด้านอื่น ๆ เนี่ยมันมีจำกัดลงไปเยอะ ส่วนผลตอบแทนจากโครงการใหญ่อย่างรถไฟก็ยังต้องใช้เวลาอีกนานเลยครับ กว่าจะสร้างรายได้ได้เพียงพอ ที่จะคุ้มกับค่าใช้จ่าย แล้วก็ภาระหนี้ที่ต้องจ่ายคืนมหาศาล ซึ่งต่างจากกัมพูชาที่แม้จะกู้จากจีนเหมือนกัน แต่สัดส่วนหนี้โดยรวมยังถือว่าต่ำกว่าลาว และเขาก็ดูจะเน้นลงทุนในภาคส่วนที่มันสร้างรายได้หมุนเวียนได้เร็วกว่า อย่างพวกโรงงาน หรือโครงสร้างพื้นฐานที่ไปสนับสนุนการท่องเที่ยว สนับสนุนอุตสาหกรรมโดยตรงนะครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ถ้ามองในมุมของคนบ้างล่ะคะ ปัจจัยด้านประชากรนี่ส่งผลต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับ อันนี้ก็ต่างกันชัดเจน กัมพูชามีประชากรเกือบ 16 ล้านคนนะครับ มากกว่าลาวที่มีประมาณ 8 ล้านคน เกือบเกือบเท่าตัวเลย และที่สำคัญคือกัมพูชามีสัดส่วนคนหนุ่มสาวเยอะมาก เป็นทั้งตลาดภายในที่ใหญ่กว่า แล้วก็เป็นแหล่งแรงงานที่ใหญ่กว่าด้วย อันนี้เป็นแม่เหล็กสำคัญเลยที่ดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือ FDI ได้มากกว่าลาวเยอะมากๆครับ ตัวเลขคือประมาณ 4 เท่าเลยทีเดียว
อ๋อค่ะ พอจะเห็นภาพเลยค่ะ พอประชากรน้อยกว่า ตลาดในประเทศก็เล็กกว่า แถมคนส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในชนบท ทักษะแรงงานโดยรวมก็อาจจะยังไม่ตรงกับความต้องการของอุตสาหกรรมสมัยใหม่ๆ มากนัก อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดในการดึงดูดการลงทุนบางประเภทไปนะคะ
ใช่ครับ ประกอบกับเรื่องนโยบายด้วย ดูเหมือนว่าทางกัมพูชาเนี่ยนโยบายเขาจะค่อนข้างเปิดกว้าง แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนต่างชาติ นักลงทุนเอกชน มากกว่า คือมีความคล่องตัวในการทำธุรกิจสูงกว่า ถึงแม้ว่าการเปิดกว้างมากๆเนี่ยมันก็อาจจะมีประเด็นปัญหาอื่นๆ ตามมาให้ต้องจัดการบ้าง แต่ในภาพรวมแล้วมันก็เอื้อให้เศรษฐกิจเติบโตได้เร็วกว่าจริง ๆ ครับ
เรื่องท่องเที่ยวนี่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ กัมพูชานี่เขาโปรโมทนครวัด โปรโมทชายหาด เขาทำได้ดีมาก ดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ปีหนึ่งหลายล้านคน สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลย
จริงๆ แล้วเขาก็มีของดีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี อย่างหลวงพระบางนี้ก็เมืองมรดกโลก วังเวียง หรือที่ราบสูงโบลาเว่นก็สวยงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ แต่ก็นั่นแหละครับ เรื่องการเดินทางเข้าถึงอาจจะยังไม่สะดวกเท่า โครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวอื่นๆ เช่น โรงแรม การคมนาคมในประเทศ สัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ ก็อาจจะยังต้องพัฒนาอีกพอสมควร มันก็เลยทำให้จำนวนนักท่องเที่ยว แล้วก็รายได้จากส่วนนี้ยังสู้กัมพูชาได้ค่อนข้างชัดเจนครับ
ถ้าให้มองภาพจากเมืองหลวงก็น่าจะสะท้อนอะไรได้เหมือนกันนะคะ อย่างพนมเปญนี่ โอ้โห ใครไปช่วงหลังๆนี่จะเห็นเลยว่าเปลี่ยนไปเยอะมาก ตึกสูง โรงแรมหรู คอนโดมิเนียมผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ
ของลาวก็ยังคงความสงบเงียบ บรรยากาศยังดูสบายๆ เหมือนเมืองต่างจังหวัด ไม่ค่อยพลุกพล่าน ไม่ค่อยมีตึกสูงเท่าไหร่ ซึ่งมันก็อาจจะสะท้อนแนวทางการพัฒนาที่ ค่อนข้างระมัดระวังกว่า แล้วก็อาจจะควบคุมจากส่วนกลางมากกว่ากัมพูชานะครับ
ค่ะ แต่ถึงแม้
จะมีความท้าทายหลายด้านอย่างที่เราคุยกันมา ลาวเองก็คงไม่ได้หยุดนิ่งใช่ไหมคะ เขาก็น่าจะมีความพยายามปรับตัวอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ เขาก็พยายามหาทางออกอยู่ตลอดนะครับ อย่างที่เห็นก็คือมีความร่วมมือกับเวียดนามในการใช้ท่าเรือวงอ่าง เพื่อเป็นทางออกสู่ทะเลเพิ่มเติมนอกเหนือจากผ่านไทย แล้วก็มีความพยายามจะดึงดูดอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่มันใช้เทคโนโลยีสูงขึ้น อย่างพวกการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ หรือการผลิตแบตเตอรี่ ที่อาจจะมองหาฐานการผลิตใหม่นอกประเทศจีน แล้วก็มีการปรับปรุงกฎระเบียบต่างๆ เพื่อให้เอื้อต่อการลงทุนและการท่องเที่ยวมากขึ้นด้วยครับ ก็เป็นการปรับตัวที่น่าจับตาดูครับ
ค่ะ ก็เป็นภาพรวมที่ทำให้เราเห็นปัจจัยหลากหลายจริง ๆ นะคะ ที่ส่งผลให้เส้นทางการพัฒนาของสองประเทศเพื่อนบ้านที่มีจุดเริ่มต้นคล้ายกันเนี่ยแตกต่างกันได้ ก็มีคำถามน่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะว่าสำหรับประเทศกำลังพัฒนาแล้วเนี่ยการเดินหน้าโดยพึ่งพิงทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่เป็นหลัก กับการพยายามสร้างความหลากหลายทางเศรษฐกิจ ถึงแม้จะต้องเจอกับความท้าทายคนละแบบกัน แนวทางไหนกันแน่ที่จะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้ดีกว่ากันในระยะยาว อันนี้ก็เป็นคำถามที่คงต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปค่ะ